สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะผมต้อวิสารออโต้คาร์นะผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ Toyota Camry ตัว Navigation ปี สองพันสิบห้า นะครับผม สำหรับรถรุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารอชมกันได้เลยครับผมสำหรับด้านหน้านะครับผมจะเป็นไฟ แอล อี ดี เลนโปรเจคเตอร์นะครับผม มากับ Toyota อ่าโลโก้ Toyota Hybrid นะครับผมซึ่งตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของอ่าโลโก้ของ Toyota นะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของ Hybrid Toyota Hybrid นะครับผม อ่าจะมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับผม ส่วนด้านหน้าจะเป็นไฟ Daylight นะครับผมด้านข้างเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยแยกออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผม อ่าเป็นเครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่จับคู่ระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สอง เอ อาร์ นะครับผม วี วี ที ไอ ขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรผมจับคู่เกียร์ อี ซี วี ที นะครับผมเสริมกำลังด้วย หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะผมแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรใช้แบตเตอรี่ให้กำลังรวมกันสูงสุดถึง สองร้อยห้า แรงม้าเลยครับผมคันนี้สามารถใช้โหมดขับขี่แบบ Eco เน้นประหยัดน้ำมันหรือแบบ อี วี ใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆนะครับผม สำหรับ ล้อ Toyota Camry Hybrid ปี สองพันสิบห้า นะผมมาพร้อมกับแม็กนะครับผมขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะผมรัดยางด้วย มิชลินไพมาซีนะครับผม สำหรับด้านข้างนะผมจะมีสัญลักษณ์โลโก้ไฮบริดไฟเลี้ยว ที่กระจกมองข้างนะครับผมสำหรับตัวถังนะผมใหญ่บึกบึนเป็นทรงซีดานสไตล์ Camry นะผม Toyota สำหรับด้านท้ายนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดของไฟท้ายมาใช้แบบ แอล อี ดี ที่สว่างชัดเจนพร้อมกับจัด วางเส้นสายยาวตลอดแนวนะครับผมมีโลโก้ Toyota อ่าเป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนะครับผม สำหรับด้านหลังนะครับผม ตกแต่งอย่างกว้างขวางนะครับผม มี ที่บังแดดม่านบังแดดนะครับผม แล้วก็ เบาะเนี่ยนั่งนุ่มสบายนะผมมีแอร์ด้านหลังสามารถปรับได้ซ้ายขวานะครับผม ซึ่ง เย็น ทั่วๆทั้งข้างหน้าและด้านหลังนะครับผม ส่วนด้านหลังเนี่ยมีระบบ แอร์แบ็กนะครับผมทั้งสองจุด แล้วก็มีที่วางแขนนะผมสามารถ นั่งได้สบายนะผมเหมาะสำหรับผู้บริหารนะครับผมแล้วก็นักธุรกิจระดับใหญ่ๆนะครับผมส่วนด้านข้างจะมีที่วางแก้วน้ำนะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับผมกระจกเป็นกระจกระบบออโต้อัตโนมัตินะครับผมสำหรับ Toyota Camry Hybrid ตัวนี้นะผมจะมี โหมด Eco Mode นะครับผมอ่าเป็นตัวประหยัดน้ำมันแล้วก็จะมี อี วี Mode นะครับผมสามารถใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัว ช่องลม ที่เบาะนะครับผมสามารถ ปรับ ความแรงของลมให้ออกมาในรูระบายอากาศของเบาะได้นะครับผม จะมีที่ชาร์จแบตของ แบตเตอรี่โทรศัพท์ไฟฟ้านะครับผม อยู่ด้านข้างคอนโซลกลางนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดม่านด้านหลังนะครับผมจะมี push control นะครับผมอยู่ที่พวงมาลัยด้านขวามือส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น เบรกมือที่เท้านะครับผมสามารถเหยียบ เบรกมือเพื่อการรถไหลได้เกียร์นะผมเกียร์ B เนี่ยจะเป็นการใช้เกียร์ต่ำนะครับผมส่วนเกียร์ D นะผมจะขับเคลื่อนด้วยปกตินะครับผมเกียร์ N เนี่ยก็เป็นเกียร์ว่างนะครับผมส่วน R เนี่ยก็เป็นเกียร์ถอยหลัง P เนี่ยก็จะเป็นการจอดแบบอยู่กับที่นะครับผมแล้วก็ปุ่มก็จะมี power start นะครับผมส่วนด้านหน้าคอนโซลหน้าก็จะมี นาฬิกาบอกเวลานะครับผมก็จะมีตัวปรับช่องแอร์ตัวปรับโวลต์ volume Bluetooth เครื่องเล่นเชื่อมต่อแบบ Bluetooth ด้านข้างก็จะมีโหมดล็อกอัตโนมัติปรับกระจก ไฟฟ้าด้านข้างนะครับผมทั้งซ้ายและขวาพับกระจกออโต้ปรับเบาะไฟฟ้านะครับผมสามารถปรับได้แบบสบายแล้วก็จะมีล็อกสามารถล็อกได้เซตระบบเบาะได้ว่าเรา ใช้อันไหนอยู่ เวลาเราขึ้นมา ก็จะปรับเปลี่ยนได้เหมือนเดิมทุกครั้งที่เราขึ้นอยู่ที่เราเซตระบบไว้ สำหรับ Toyota Camry Hybrid ตัวนี้นะครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นรถหรูรถสวยระดับผู้จัดการนักธุรกิจนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผมราคาเนี่ยเทียบกับ Eco Car ป้ายแดงเนี่ย Toyota Camry Hybrid เป็นทางอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะผมจะมีเซลล์ท่านไหนเนี่ยมารีวิวคลิปอะไรนะผมรถอะไรนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ